ประเทศไทยต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างเร่งด่วนในการพัฒนาทักษะแรงงาน แต่ทำไมเราถึงต้องเร่ง และวิธีการที่มีประสิทธิภาพคืออะไร มาเริ่มต้นด้วยข้อเท็จจริงที่น่ากังวล ประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ทั้งในแง่ของปริมาณและคุณภาพ ซึ่งส่งผลต่อการแข่งขันในระดับโลกแต่อย่ากังวล มีแนวทางที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ นายพริษฐ์ วัชรสินธุ สส พรรคประชาชน ได้เสนอแนวทางให้รัฐลงทุนยกระดับทักษะคนไทย โดยถอดบทเรียนจากโครงการ SkillsFuture ของสิงคโปร์ซึ่งมีข้อสังเกตสำคัญ 10 ข้อ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับประเทศไทยได้ ดังนี้ 1. รัฐควรเปลี่ยนบทบาทจากผู้จัดอบรมมาเป็นผู้อำนวยความสะดวก โดยให้เครดิตแก่ประชาชนสำหรับเลือกเรียนหลักสูตรที่ต้องการเอง เพื่อใช้กลไกตลาดขับเคลื่อนคุณภาพ 2 บทบาทสำคัญของรัฐคือการคัดกรองและรับรองหลักสูตรที่หลากหลาย โดยใช้ข้อมูลวิเคราะห์ความต้องการของตลาดแรงงาน 3 นโยบายสามารถออกแบบให้ยืดหยุ่น เพื่อสนับสนุนกลุ่มเป้าหมายเฉพาะได้เช่น การให้เครดิตเพิ่มเติมแก่แรงงานวัยกลางคน หรือการอุดหนุนผู้ประกอบการ SME 4 รัฐควรไม่เลือกคิดแทนประชาชนว่าควรจะเรียนหรืออบรม คอร์สใดแต่ควรใช้วิธีการให้เครดิตกับประชาชน 5 บทบาทของรัฐคือการคัดกรองคอร์สที่ประชาชนสามารถนำเครดิตไปใช้ได้ 6 จำนวนผู้ผลิตคอร์สและคอร์สที่ประชาชนนำเครดิตไปเรียนได้ควรมีความหลากหลายมาก พอที่จะก่อให้เกิดการแข่งขัน 7 ควรเปิดทางเลือก ให้ประชาชนสามารถนำเครดิตไปใช้เรียนในแพลตฟอร์มการเรียนรู้ระดับโลกได้บางแห่ง 8 คอร์สที่ประชาชนนำเครดิตไปใช้เรียนได้ควรมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เท่าทันกับความต้องการใหม่ๆ ของตลาด 9 รัฐบาลสามารถออกแบบโครงการหรือรูปแบบการอุดหนุนที่แตกต่างกันระหว่างประชาชนแต่ละพรรคกลุ่มได้ 10 ควรปรับจากการอุดหนุนเครดิต ให้กับประชาชนทั่วไป ไปเป็นการอุดหนุนเครดิต ให้กับผู้ประกอบการหรือผู้ว่าจ้าง โดยเฉพาะ SME แต่อย่าลืมว่า ยังมีความท้าทายในการประเมินความสำเร็จของโครงการและรัฐควรเลือกบทบาท เป็นผู้กำกับ มาตรฐานหรือผู้อำนวยความสะดวก โดยสรุปนโยบายการพัฒนาทักษะแรงงาน ควรมีการเปลี่ยนแปลงในการลงทุนและการบริหารจัดการ ซึ่งจะช่วยให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันในระดับโลกได้แต่คุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยกับแนวทางเหล่านี้หรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันเถอะ